สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋ากะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำเล่าอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เป็นของเด็กตากว่าซั่นค่ะพี่น้องคะตำลาววันนี้เนาะจ้ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า 42 41 21 40 45 43 และ 20เนาะจ้ะแล้วก็อีกฝั่งทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า 25 23 10 15 13 29 และ 26 มากระจวดน้ำเพิ่นได้เด้อค่ะ ตำลาวของเด็กตากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มเมืองลาดเนาะค่ะหนุ่มเมืองลาดว่าซั่นยายไพเพิ่งจะลงงวดนี้เนาะจ้ะงวดที่แล้วบ่เห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางครั้งบางอาจารย์เพิ่นก็มาช้าแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ลงให้เนาะค่ะ มาเบิ่งงวดนี้เด่น3กับ4เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า44 45 46 47 48 49 34 35 36 37 38 และ 39 อันนี้คือแนวทางของหนุ่มเมืองลาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักแนวทางเพิ่นกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตำเล่ามื้อนี้ก็ให้ FC ยายไพสุขุสุขคนเฮงๆปังๆเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดอารันเนาะค่ะเนาะตำลาววันนี้ว่าซันแอดอารันละว่า3ตัว150 279ว่าซัน2ตัวก็คือ53 57 58ตัวกัน70 73และ78เนาะจ้ะ จากแนวทางแอดอารันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวนี้เนาะจ้า คนใบหวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะตำลาวมื้อนี้รูด3ว่าซั่นเนาะจ้า เน้นๆคือ36กับ39ว่าซั่นเนาะจ้า4ตัว29 36 2ตัวล่างคือ29 3ตัวบนคือ936และ36เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางคนใบหวยเนาะค่ะพี่น้องชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะจ้า ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สร้างพารวยเนาะค่ะ อาจารย์สร้างเพิ่นบอกว่าฟัน1เนาะจ้ะ10 16 21เม็ดเดียวคือ01 3ตัวบน801 1801เนาะค่ะจากแนวทางของ อาจารย์สร้างพารวยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าแนวทางของอันหนุ่มราชเทวีว่าซั่นพี่น้อง วิ่งรูด 8 เนาะจ้าพี่น้องจ้า แคปหน้าจอ 3 ตัว 4 ตัว และ 2 ตัวเพิ่นเลยเนาะจ้า ยายไพจะอ่านให้ 2 ตัวเนาะพี่น้อง 40 39 59 33 48 63 38 และ 44 อันนี้คือแนวทางของหนุ่มราชเทวีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทางของอันนี้แอดสายน้ำเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่า 10 มีนาว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นให้มาข้างล่าง 68 เน้นๆ เนาะจ้า 18 28 3 ตัวคือเพิ่นเน้น 683 เนาะจ้า 863 เนาะพี่น้องเนาะ ข้างบนคือ 53 43 เพิ่นเน้นๆ คือ 63 2 ตัวล่างคือ 68 2 ตัวบนคือ 63 อันนี้คือแนวทางเน้นของเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจั่งจวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางพิรุณนครปฐมว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งจ้า เพิ่นบอกว่า 31 24 27 28 29 38 47 และ 49 ไปกลับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่านตั้งแต่ตัวตรงให้เนาะจ้า ตัวกลับไม่อ่านเนาะค่ะเนาะ จวดจ้าได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือแนวทางพิรุณคนนครถมว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดนั่นเนาะค่ะเนาะ แอดนั่นตำลาวมื้อนี้ว่าซั่นจ้า ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องจ้า 29 92 93 94 27 28 98 เนาะจ้า ข้างล่างก็คือ 57 58 59 50 60 และ 67 พี่น้องจ้า 60 93 เนาะจ้า มักกะจั่งจวดนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าเด้อจ้าพี่น้อง มาตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นมักที่สุดน่ะคือ 24 22 29 และ 94 เนาะจ้า มักกะจวดจาดฟาดบึ้ม ชุดเต็มแคปหน้าจอและเลขตารางแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดเรนโบว์เนาะค่ะ ตำลาวมื้อนี้ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเพิ่นเน้นก็สิมี 38 39 30 31 48 40 และ 41 อันนี้คือตัวเน้นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจั่งจวดนำเพิ่นเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดปูเนาะจ้ะ แอดปูเพิ่นกะมือมามือบอเนาะจ้ะ หลักร้อยเพิ่น0กับ5เนาะจ้ะ มาเบิ่งแนวทาง2ตัวเพิ่นเนาะจ้ะ 78 74 70 84 80เพิ่นให้มาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นบอกว่า 078 70 78 ฟัน 7เนาะค่ะพี่น้อง ฟัน 7 7น่าจะอยู่หลัก 10เนาะค่ะพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ 3ตัวเพิ่นฟันน่ะ 078 ชุดเต็มแคปหน้าจอจากแนวทางของแอดปูเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะ เด่น7คือกันเนาะพี่น้อง 73 74 75 76 78ว่าซั่น 5 7 4ว่าซั่น 3ตัวเพิ่นเนาะจากแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเหนือเมฆนีออนว่าซั่นเนาะค่ะ เหนือเมฆนีออนเราให้มาเราบอกว่า6ตัวเพิ่นบอกว่า4ตัวเพิ่น6035 3ตัวคือ036เนาะจ้าเนาะ แล้วก็2ตัวเพิ่นก็มี01 04 34 14 13 และ46อันนี้คือแนวทางของเหนือเมฆนีออนตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดบอลมหาเฮงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า439ว่าซั่น2ตัวก็คือ3439และ49เม็ดเดียวเจาะไปเลย39 439ว่าซั่นอันนี้คือแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของอันแอดแดงเนาะจ้า มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังงวดที่แล้วเข้าได้จ้าว่าซั่นงวดนี้มาตามต่อจ้า09 02 59และ52 3ตัวเพิ่น259 059และ052เนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะ ลุงนินให้มามื้อนี้เด่น4กับ9เนาะจ้ะ592 472 752ว่าซั่นเนาะจ้ะ2ตัวเพิ่นจะเป็น52 72 74 92 93และ95พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าถ้าเป็นเบิ้ลกะ22 44และ55เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเว็บคนละงูเนาะจ้ะเพิ่นมาช้าบางอาจารย์ก็บ่ทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าพี่น้องก็ย้านฟ้าวนำพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า45 46 47 48 49 56 57 58 59 67 68 69 78 79และ89เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี้เป็นแนวทางของ @KE เนาะค่ะบนกันล่างว่าซั่นเนาะตำลาวมื้อนี้เนาะจ้ะเด่น9กับ0เนาะค่ะเพิ่นบอกว่า04 05 06 94 95และ96มากระจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอันซื้อหวยละติโยมว่าซั่นค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่า 785 82 87 75 เน้นๆคือ 85 ว่าซั่น เพิ่นก็เลยบอกว่าแล่น 8 เด้อว่าซั่น จากแนวทางซื้อหวยละบ่โยมว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกนะคะ แอดรัชนกไหมาเด่น 4 กับ 9 เนาะจ้ะ 4 โตเพิ่น 9614 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง 3 โตเพิ่นคือ 914 614 691 2 โตเพิ่นมี 69 49 46 และ 14 4 คู่ค่ะพี่น้องคะ 2 ตัวมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างจากแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะค่ะ แอดมะยมแดงไหมาแล้วบอกว่ามื้อนี้รูด 5 เนาะจ้ะ 48 65 45 35 95 3 ตัว 865 465 4 โตชุดเต็ม 4865 เนาะจ้ะ จากแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดวราพรหรือว่าแอดการ์ตูนเนาะจ้ะ ตำลาวเพิ่นมื้อนี้เด่น 3 กับ 6 เนาะจ้ะ งวดที่แล้วเด่น 3 กับ 0 ไม่มาเนาะจ้ะ มาตามต่อจ้า เพิ่นว่าเพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า 39 34 69 และ 64 ชนกันกับของแอดรัชนกเด้อจ้ามื้อนี้เนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางตำลาวชุดนี้ว่าซั่น ชุดตัดเด้อว่าซั่น แคปหน้าจอเลยจ้า จากแนวทางอาจารย์คมเนาะค่ะ 63 73 83 93 65 75 85 และ 95 เนาะค่ะ 3 ตัวเพิ่น 273 273 เอา 273 บ่ได้อ่านผิดเด้พี่น้อง 283 และ 293 เนาะค่ะ 273 มี 2 เทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะ แม่สุรีบอกว่ามื้อนี้เด่น 1 เด้อว่าซั่นเนาะจ้ะ 14 15 16 17 เพิ่นเลยบอกว่าในใจแม่ก็ 12 ถ้าเป็นเบิ้ลก็ 11 เด้อว่าซั่นจ้ะ พี่น้องก็พิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยออินเตอร์เนาะจ้ะ เด่น 6 รอง 7 เนาะจ้ะ 4 64 66 68 74 76 78 ว่าซั่น 3 ตัวเพิ่น 478 64 และ 78 78 น่าจะเป็นข้างเทิง 64 เป็นข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแนวทางของยออินเตอร์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้เขาดีค่ะอีน้องพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าแนวทางของอาจารย์เสน่ห์ แต่ว่ายายไพบ่เคยเห็น บ่เห็นเพิ่นลงให้เนาะจ้ะ แนวทางตำไทยเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นบ่เคยลงเนาะพี่น้องเนาะ บ่เห็นลง โดนๆเห็นลงเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 3605 ตัวเด่นเนาะจ้ะ ตัวรองคือ 784 จากแนวทางตำลาวอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเอื้อยหล้าเนาะค่ะ เอื้อยหล้าว่ารูด 5 เนาะจ้ะ 52 59 สามตัวคือ 956 สองตัวคือ 29 และ 56 ข้างล่าง 29 ข้างบน 56 จวดจาดได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อยากเห็นคนถืกเลขว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จากแนวทางเพิ่นเนาะ เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าเด่น 3 กับ 9 เนาะจ้ะ เพิ่นให้มาคือ 32 กับ 39 ตัวเน้นเนาะจ้ะ 30 31 90 91 และ 92 เป็นตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดว่าได้เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด้อ วันที่ 10 ว่าซั่น 39 94 95 695 และ 694 มักกะจวดนำเพิ่นเลยว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าบักหำน้อยงวดที่แล้วเข้าชุดวินเนาะจ้ะ ชุดวินเพิ่นเข้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาตามต่อจ้า เพิ่นบอกว่าเม็ดเดียว 772 เน้นๆ 372 พี่น้องจ้า เอาไปจับวินขาดอยู่ 37 และ 32 ยายไพจะมักบอกแบบนี้เนาะจ้า งวดที่แล้วเข้าชุดวินเนาะค่ะ เพิ่นให้ 497 บ่พี่น้อง หรือไอ้หยังเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าเพิ่นเข้า 94 49 เนาะจ้า ชุดวินของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดสายน้ำเนาะจ้า เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ฟัน 68 ตัวเดียวเน้นๆ ล่างว่าซั่นเนาะค่ะ ระวังออก 68 61 ว่าซั่น 61 ข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ขอให้เอฟซียายไพสุผู้สุคนเฮงๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้ยายไพ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า